การที่เราตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างเราอยากจะทำมันอยากจะสำเร็จโดยเร็ววันสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเปลี่ยนความเชื่อของตัวเอง ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้เชื่อว่าคุณไม่มีความสามารถต่อให้คุณจะทำมันหนักแค่ไหนต่อให้คุณจะให้ระยะเวลากับมันมากแค่ไหนคุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จเลยแต่ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ให้คุณหาหลักฐานว่ามันมีใครที่เคยทำสำเร็จมาแล้วบ้างถ้าเกิดคุณหาเจอความเชื่อคุณจะเริ่มเปลี่ยนคุณจะกล้าลงมือทำมันคุณจะคิดว่าคุณสามารถที่จะทำมันได้สุดท้ายแล้วความสำเร็จนั้นมันจะง่ายสำหรับคุณยกตัวอย่างเรื่องราวหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาการที่คนหนึ่งคนจะวิ่งระยะหนึ่งไมล์ใช้เวลาที่น้อยกว่าสี่นาทีเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนวิทยาศาสตร์ก็ออกมาบอกแล้วว่ามันเกินขีดความสามารถของมนุษย์ไม่มีใครที่สามารถทำได้แน่นอนแต่วันที่หกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยเจ็ดมีนักวิ่งชาวอังกฤษคนหนึ่งเขาสามารถวิ่งทำลายสถิติหนึ่งไมล์เขาใช้ระยะเวลาแค่สามนาทีห้าสิบเก้าวินาทีเขาทำลายสถิติเขาทำลายความเชื่อต่างๆที่วิทยาศาสตร์ก็เคยออกมาบอกแล้วว่ามันไม่มีใครทำได้แน่นอนมันเกินขีดความสามารถของมนุษย์หลังจากนั้นนิตยสารฟอร์บก็ออกมาประกาศว่าการที่เขาทำลายสถิติเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาโลกและหลังจากนั้นกลายเป็นข่าวที่ฮือฮาคนมีความเชื่อใหม่คนคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนคนหนึ่งสามารถทำได้คนอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันและระยะเวลาถัดมาไม่กี่สัปดาห์ก็มีคนทำลายสถิติเดียวกันเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและระยะเวลาก็น้อยลงขึ้นเรื่อยๆน้อยลงขึ้นเรื่อยๆทำให้เราเห็นเลยว่าพอมันมีคนหนึ่งที่เคยทำได้สถิตินั้นหรือความสำเร็จนั้นมันกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนอื่นๆมันก็เหมือนความสำเร็จของเราเนี่ยแหละเราบอกว่าเรามันทำไม่ได้เราบอกว่ามันยากเราไม่หาหลักฐานว่ามันมีใครไหมที่เคยทำสำเร็จในเส้นทางในสายอาชีพที่เราอยากได้ยกตัวอย่างอย่างผมผมอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จผมเริ่มต้นจากติดคุกติดยาเริ่มต้นจากไม่มีความรู้เริ่มต้นจากไม่มีทุนแต่พอผมไปหาเจอว่าเอ้ยมันมีนักธุรกิจวัยรุ่นสามารถที่ประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่อายุน้อยๆได้มันทำให้ผมเปลี่ยนความเชื่อทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยการที่เราอยากจะเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ไม่จำเป็นต้องมีความสามารถเลยขอแค่มีหัวใจขอแค่เราเชื่อว่าถ้าคนอื่นมันทำได้กูก็ทำได้เหมือนกันเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสุดความสามารถสุดท้ายแล้วความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกลต่อให้คุณไม่ถึงความสำเร็จคุณตั้งเป้าเอาไว้แต่ผมเชื่อเลยว่ามันทำให้คุณไปไกลมากกว่าจุดเดิมที่คุณเคยยืนอยู่ผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน